ครับข้อนี้นะครับ โจทย์บอกว่ามีการ feed โทลูอีนและเบนซีน สามสิบ กิโลกรัมต่อชั่วโมง ที่ความดัน หนึ่งร้อยเอ็ด กิโลปาสคัลนะครับ โดยมีโทลูอีนนะครับ ศูนย์จุดหก แปลว่ามีเบนซีน ศูนย์จุดสี่ นะครับ แล้วก็ยังบอกว่าส่วนผลิตภัณฑ์ด้านบนนะครับ มีเบนซีนออกมา ศูนย์จุดเก้าเจ็ด แล้วก็ด้านล่างนะครับมีโทลูอีนออกมา ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ โดยมีอัตรารีฟลักซ์ที่ สามจุดห้า นะครับ โจทย์ต้องการถามว่าจำนวนผลิตภัณฑ์ด้านบน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ด้านล่างนะครับ แล้วก็จำนวนชั้นทั้งหมดนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็วาดรูปออกมาก่อนครับ แล้วก็จากนั้นเราก็จะทำ mass balance นะครับ ก็ใช้สูตร F เท่ากับ D บวก W นะครับ ก็ก็จะใช้ได้สูตรนี้ไปนะครับ แล้วก็เราจะเริ่มหา D ก่อนนะครับ จะใช้สูตรนี้ครับ แล้วก็แก้สมการนะครับ จะได้ D เท่ากับ สิบสอง กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ด้านบนนะครับ แล้วก็นำสิบสอง เนี่ยมาแทนในสมการหลักนะครับ แล้วก็จะได้ W ออกมาเท่ากับ สิบแปด กิโลกรัมต่อชั่วโมงนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะหา mole fraction นะครับจากสูตรนี้นะครับ แล้วก็หา mole fraction ของเบนซีนนะครับ ได้ศูนย์ ได้ D ที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดสี่ แล้วก็ W ศูนย์จุดศูนย์สองสี่ นะครับ ส่วนโทลูอีนเนี่ยเราจะได้ mole mole fraction ของ D เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองหก แล้วก็ของ W เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดหก นะครับ จากนั้นเราก็จะหาสมการเส้นตรงครับจากจากสูตรนี้นะครับ แล้วก็แทนค่าลงไปนะครับ ก็จะได้สมการเส้นตรงคือ ศูนย์จุดเจ็ดเจ็ดแปด xn บวก ศูนย์จุดสองหนึ่ง นะครับ จากนั้นเราก็มาวาดกราฟนะครับ เอ้ย ถูกแล้วครับ เราจะมาวาดกราฟครับ เราให้เราก็จะนำค่าที่โจทย์ให้มานะครับ มาพอตเป็นเส้น equilibrium นะครับ แล้วก็ลากจุดจุดตัดนะครับ x y นะครับ จากนั้นเราก็เราเรารู้นะว่า xb เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดสองสี่ แล้วก็ xd เนี่ยเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเจ็ด นะครับ เราก็จะลาก xd นะครับ จากจุดนี้นะครับ ลากตัดไปเลยนะครับ แล้วก็ลากจุด xb เนี่ย ก็ลากจาก ศูนย์จุดสองสี่ ตรงนี้นะครับ ลากขึ้นแบบนี้ครับ เมื่อเราลากเส้นนี้แล้วก็เส้นนี้นะครับ ตัดกันเราก็จะได้เส้นนี้นะครับ ซึ่งจะเป็น mole fraction ของ feed ขาเข้านะครับ ก็ของเบนซีนนะครับที่ก็คือ ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เขียนจำนวนชั้นครับผมจากด้านบนนะครับ ขึ้นลงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงด้านนี้นะครับ แล้วก็จะได้จำนวนชั้นคือ เอ่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดครับ แล้วก็จะได้ว่ามีจำนวนชั้นทั้งหมด สิบเอ็ด ชั้นนะครับ หรือมีจำนวนชั้นทั้งหมดเท่ากับ สิบ บวกหนึ่ง เรียบอยเลอร์นะครับ แล้วก็ feed สารเข้าที่ชั้น ห้า นะครับ ก็คือตรงนี้ที่เป็นจุดตัดนะครับ